โอ้ my god สวัสดีทุกคนครับผม
คนเยอะมาก
บอกเลยว่าเราไม่เคยไลฟ์ยูเยอะขนาดนี้มาก่อน
ที่ผมอึ้งมากตอนออกมาครั้งแรก
คุณโทรมาผมไหมตอนนั้น
ผมโทรไปหาคุณตลอดเลย
อ๋อใช่ใช่
อ๋อแต่เริ่มเลย
ใช่ก็ในที่สุดก็ LYKN กลับมาแล้วนะครับคอนเสิร์ตครั้งที่สองของเรา
เอางี้มาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการดีกว่า
มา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 
มันจะดีนะพี่ฮง
ให้ทุกคนรู้ว่าเราเป็นใคร
ให้รู้ว่าที่นี่ใครคุมนะฮะ
อ๋อเผื่อแบบ
เขาพร้อมโดนคุมอยู่แล้วไง
ครับผมเหนื่อยก็เหนื่อยคำคมก็ต้องพูด ไม่ได้เป็นกันง่ายๆอ่ะมาลองดู
โอเคมา We let you know
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
ว้าว เยอะมาก มา
อ่ะทีละคนดีกว่า
คนทีละคนนะครับ สวัสดีครับผมวิลเลียม LYKN ครับ
สวัสดีครับ Lego LYKN ครับ
สวัสดีครับผมนัท LYKN ครับ
สวัสดีครับผม LYKN ครับ
สวัสดีครับผมตื้อ LYKN ครับ บอกเลยว่าเป็นการเปิดโชว์ที่สุดยอดมาก
ครับ
นี่ทุกคนเห็นข้างบนหรือเปล่า สูงไหมฮะ เท่ไหมฮะ
เปิดมาแต่หัววันเก้าเลย
ไม่จะบอกว่าตุ้ยเก่งมากนะครับผมที่แบบขึ้นไป
ทราบได้ ผมแบบ respect คุณมากเลย
ไม่แต่ข้างบนข้างบนมากแบบแบบเสียจริงๆเพราะแบบว่าเราต้องขึ้นอะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ
อ่ะลอง
เครนไปแล้วก็ส่งค่อยๆเดิน
ใช่
ใช่แต่เท่มากมีใครแอบเห็นเราไหมฮะฝั่งฝั่งนู้นฝั่งนี้น่าจะแอบเห็นนิดนึง
ให้วันนี้จะเห็นนิดนึงใช่ไหม
อ่า
แอบเห็นเหรอ แกล้งไม่เห็นได้ไหม
ไม่ไม่คือสิ่งสิ่งที่แบบอยากจะบอกทุกคนก็คือแบบว่าคือมีคอนเสิร์ตพรุ่งนี้อีกใช่ไหมอย่าอย่าเพิ่งบอกว่า LYKN เปิดตัวยังไง
ใช่ใช่ใช่
จูนะจู
อย่าอย่าเพิ่งเอาไปลงครับผม
นะ
ลงตรงอื่นได้แต่ลงตรงนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเปิดตัวมาเขาจะไม่ว้าวอะไรแล้วอยากรู้ใครมาดูพรุ่งนี้บ้างครับ นั่นแหละยิ่งต้องปิดเลย
แน่นอน ครับแต่ยังไงพี่นัทมีอะไรจะพูดไหม
แต่ก่อนที่เราจะคุยกันต่อเนี่ยทุกคน
อ่ะ
เรายังไม่ได้ต้อนรับ LYKYOU แบบเป็นทางการเลยนะตอนนี้เราอยู่ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนั่นเอง
พูดถึงเลยพูดถึงในครั้งแรกเก่งมากครับ
Yes yes นัด let's go
มีเมลแล้วเป็นไงล่ะวันนี้ผมมาผมบอกแล้ว แล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับผมที่อยู่ในที่นี้แล้วก็ที่ชมอยู่ทางบ้านด้วยนะครับในไลฟ์
อ่า live streaming live streaming
สวัสดี ครับทุกคน เฮ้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  นี่ต้องอย่างนี้
เจือนบอยมาก
เตือนบอยอะไร
ครับผม
อ่ะ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่านี่คือ LYKN Dusk and Dawn Concert นะครับผม แล้วก็เป็นชื่อเดียวกับอัลบั้มของพวกเราด้วยอะไรพวกเราด้วย
ครับผม
ครับ
อ่ะ ในใครในที่นี้ซื้ออัลบั้มของพวกเราแล้วมั้งฮะ ตอบเป็นเสียงกรี๊ดนี่
แต่ว่าแต่ว่ามีแล้วค่ะ
อ่า
มีแล้วแปลว่าทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเพลงทั้ง สิบสอง เพลงของพวกเราเนี่ยมีเพลงอะไรกันบ้าง
อืม
และ
อุ้ยตื่นเต้นเลย ตื่นเต้นเลยตื่นเต้น
และ
ลุ้นนะเลย
จะอยู่ส่วนไหนของคอนเสิร์ตนี้บ้าง อันนี้บอกไม่ได้ แต่เชื่อว่าทุกคนน่าจะร้องได้
เขาร้องได้
จริงหรือเปล่า
ใช่ไหม
เมื่อกี้เพลงล่าสุดเลยเมื่อกี้คือเพลง
Feel Like
Feel Like Me ชอบก็บอก ไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัว
คนละคนละเพลงแล้ว Lego
ไม่ใช่เพลงชอบก็บอก Feel Like Me นะ เพลงเพิ่งปล่อยสดๆร้อนๆเลย
ใช่
แต่ทุกคนก็ยังร้องกันได้
ครับ
นี่เสียงทุกคนมันทะลุ in-ear ใหม่หมดเลยเนี่ย
ไม่อยากรู้ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับผมอยากรู้ว่าทุกคนร้องได้จริงไหมลองลองท่อนฮงดูไหมครับ
ผมร้องได้นะถ้าร้องได้ผมให้คุณมายืนนี้แล้วผมถอด headset ให้
คุณบอกว่าอะไรนะ
เอาเล่นครับอย่านะครับยังยังอยากเป็นแรปเปอร์ในวงนี้อยู่
ครับแต่เอาเป็นว่าวันนี้ทุกคนจะได้เห็นเราในสองคอนเซ็ปต์แน่นอน ไม่ว่าจะเป็น Dusk หรือจะเป็น Dawn นะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับว่าช่วงไหนของคอนเสิร์ตใครจะเป็นลุคอะไร
อ่า
ใช่ไหมวิลเลียม
ครับผมก็จริงๆ ทุกคนจะได้ว่าครั้งแรกที่เราขึ้น Impact คือเป็น guest ของเจมีไนน์โฟร์ท
อ่า
ใช่ แล้วก็แบบว่าตอนนั้นยังมีสองเพลงอยู่เลยอ่ะมีเรื่องกับความกับอืมจำได้
Yes
ที่เออเสื้อแดงๆปะ
ใช่ใช่เป็น
เสื้อแดงเลย
ใช่
อุ้ยตอนนั้นผมจำได้ดีเลย
ว่า
คุณหัวโขกกับ
ทุกคนไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้นะครับมีเรื่องของผมก่อนขึ้นเวที
มันเป็นการเจิมว่าเราจะขึ้น Impact ครับผม
เป็นการเจิมว่าเราจะมาอีกรอบ
เป็นการเจิม
พูดแต่ตอนนั้นคุณพูดไว้ใช่ไหม
ว่าอะไรอ่ะ
พี่ถามบอกว่าเดี๋ยวผมขอคอนเสิร์ตที่ Impact
อ๋อใช่
อ๋อแล้วนี่ก็มาถึงวันนี้แล้ว
หนึ่งสองสามขอบ
ขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณและยูจริงๆนะครับที่ทำให้เอ่อ LYKN Dusk and Dawn Concert นะครับใน Impact Arena เมืองทองธานีทั้ง สอง วัน โซเอานะครับผม เก่งมากเลยตอนนี้คือโหที่นั่งเต็มหมดเลยนะครับหนึ่งสองสามแต่ว่าฝั่งนู้นมันจ้าๆเนาะไม่ค่อยเห็นเลย
ฝั่งไหน
เราเดินเข้าไปทักทายเขาไหมฮะเฮ้ย
อ่ะไปเดี๋ยวอันนี้น่าสนใจ ไปแนะนำหน่อยครับแนะนำหน่อย What do you mean my boy?
โอ้โห เฉียวจริง
ผมขออึกเดียวเดี๋ยวผมเดินตามไป
โอเคโอเค สวัสดีครับ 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 ว้าว
ลุยรีบไปเร็ว
ไหนดูซิแต่งตัวยังไงกันบ้างวันนี้
ต้องเดินถือ
ว้าว
ไหนเขามีเดสคงเดส
วันนี้เรามีแบบ color code ไหมฮะ
สวัสดีครับ
มีไหมมีไหม
มีไหมอะ
ทุกคนดูแต่งเป็นสี
ดำแต่งคละคละกันอยู่นะ
สีสันเนาะ
dress code คืออะไรครับวันนี้
อาจจะเป็นธีมคนสวยขาวหรือเปล่า
สวัสดี
สีด
สีดำ
สีดำสีดำเหรอ โอ้โห
โอ้โห ไปนึงไปนึง
ครับ
ไม่ใช่รายการนะนี่
ก็ผมใช้จังหวะ
คุณนี่ฉวยโอกาสจริงๆเลยนะ Lego
ฉวยโอกาสคำโอ้
โอ้
สวัสดีครับ
เต็มไปหมดเลยเต็มเลยนะ
ไม่เป็นไงคือคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากๆคือเราก็อยากให้ LYKYOU ที่อยู่ในบ้านทางบ้านหรือว่าที่อยู่ในที่นี่นะครับช่วยร้องเพลงของเราได้ไหมครับ ช่วยร้องเพลงได้ไหม
รีบตอนนี้แล้วมาอ้อนอ้อนเขาหน่อยอ้อนเขาหน่อย
อ้อนได้ เมื่อกี้ไม่อ้อนตรงไหนอะวิลเลียม
ำไปพี่พี่
อ๋อเอาใหม่
หันไปทางไหนก็เจอจอ
ช่องเสียงด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องกล้อง
ก็นัดอยากไหนกล้องอยู่ไหน
นี่เราบอก
ไม่ไม่ไม่ถามเดี๋ยวนัดนัดอยากให้ LYKYOU ที่อยู่ใน Impact Arena หรือว่าที่อยู่ใน live streaming ช่วย LYKN ร้องเพลงหน่อยได้ไหมครับ
บอกแล้วว่าคุณมีเสน่ห์ใช้ให้มันเป็นหน่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปเรียนก่อนนะแบบจีบคนไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
มา มาในเมื่อเสียงกรี๊ดดังขนาดนี้ผมว่า LYKYOU พร้อมแล้วไปปล่อยไปชี้กันต่อเลยใช่ไหม
ไปสนุกกันเลยดีกว่า
มีใครร้องเพลงนี้ได้ไหมครับ
May I be your boyfriend?